สวัสดีครับพวกเรากลุ่มดีออกครับ ตอนนี้ผมนะฮะอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดอยุธยาครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะพาคุณไปชมสารคดีเรื่องหนึ่งฮะซึ่งเราได้ถ่ายทำกันที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดอยุธยาครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างโขนนั่นเองครับตอนนี้เราอยู่กันที่แผนกหัวโขนหรือแผนกช่างโขนนั่นเองครับถ้าอยากรู้ว่าโขนนะฮะเป็นมาอย่างไรเริ่มต้นตั้งแต่รัชกาลที่เท่าไหร่นะฮะเราตามติดกันได้ที่นี่ครับ รองศาสตราจารย์โสภณบัวชาติ กรรมการบริหารศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ที่ปรึกษาแผนกช่างประดิษฐ์หัวโขน ที่ปรึกษาแผนกช่างเครื่องหนัง ที่ปรึกษาแผนกช่างชุดดินเลื่อมโขนละคร ที่ปรึกษาแผนกช่างปั้นดินหอม
เรื่องของหัวโขนเนี่ยนะฮะ คือก่อนอื่นเนี่ยต้องเข้าใจซะก่อนว่า หัวโขนเนี่ยเป็นหน้ากาก ที่เราทำเป็นศีรษะอันนี้เนี่ย ก็เนื่องมาจากว่า เกี่ยวกับการแสดงของแต่ละตัว ก็จะมีสัญลักษณ์ของแต่ละตัว จะบ่งบอกถึงความเป็นอัตลักษณ์ของตัวนั้นๆ ทีนี้เมื่อสมัยก่อนเนี่ย อันนี้จะเกริ่นให้ฟังซะก่อน สมัยก่อนหัวโขนน่ะ จริงๆแล้วการแสดงไม่ได้มีหน้ากากสวม ใช้เขียนหน้าเอา ทีนี้การแสดงโขนแต่ละครั้งเนี่ย มันมีตัวจำนวนมากเหลือเกิน ทีนี้มานั่งเขียนกันเนี่ยไม่หวัดไหว แล้วก็เดี๋ยวก็ล้างหน้าเดี๋ยวก็เขียนอีก ทีนี้ความจำเป็นอันนี้ มันก็เลยที่จะต้องคิดค้นขึ้นมาว่า มันควรจะ หาหน้ากากก็ละ ต้องสวมหัวแล้วล่ะ มาแทนการเขียนให้มันง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ทีนี้หัวโขนเนี่ย เป็นงานที่ เรียกว่าสมบูรณ์แบบที่สุด ในงาน วิจิตรศิลป์ อย่างหนึ่ง ในด้านสาขาของศิลปะ คือมีความงามที่ลงตัว เรามารู้ก่อนว่า หัวโขนเป็นหน้ากากตาในหัวโขนเนี่ย มันมีตาโพลงตาโพลงคือตากลมๆ ทีนี้ตาจระเข้มันก็จะมีความหยัก เหมือนกับ เอาธรรมชาติเนี่ยมาศึกษาแล้วก็เติมความรู้สึกเข้าไป ให้มันน่ากลัว ให้มันน่ากลัวมากขึ้น นี่คือการใช้จิตวิญญาณในทางศิลปะใส่ลงไปในผลงานทีนี้ปากก็เหมือนกัน เขาเรียกว่าปากเสยะ ปากเสยะเนี่ยก็หมายความว่า แบะปากแบะแล้วก็มีเขี้ยวงงทีนี้ปากขบ ทางภาษาช่างทางหัวโขนเรียกว่าปากขบ คือก็ปากหุบ ปากหุบเนี่ย ก็มีลักษณะเขี้ยวทู่ เขามีลักษณะของเขา นี่คือเรียกว่าสัญลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของแต่ละตัว แล้วทีนี้ปากขบเขี้ยวมะลิก็มี อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็หูก็เหมือนกัน หูเนี่ยเป็นหูแบบมนุษย์ก็มีเป็นหูแบบยักษ์ก็มี เป็นหูแบบลิงก็มี จรก็เหมือนกัน จรเนี่ยเป็นจรแบบมนุษย์ก็มี เป็นจรแบบลิงก็มี เพราะฉะนั้นแต่ละแบบละแบบนี้จะไม่เหมือนกันจรยักษ์ก็เหมือนกันแม้แต่สีก็ไม่เหมือนกัน หน้าก็ไม่เหมือนกันยอดก็ไม่เหมือนกันมียอดน้ำเต้า มียอดเดินหน มียอดบวชมียอดบัตรมียอดน้ำเต้าน้ำเต้า5ยอดเพราะฉะนั้น นี่คืออัจฉริยะ ของครูบาอาจารย์ที่ท่าน สร้างสรรค์เข้าไว้ในงานหัวโขน เพราะฉะนั้นจะเอามาเล่นกันมาดูถูกมาทำกันง่ายๆมันไม่ใช่ อย่างนี้เป็นศิลปะ หนึ่งในสยาม ที่เรียกว่า สวยงาม เป็น ชิ้นหนึ่งที่ตกอยู่ในประเทศใดในชาติใดก็ตามมันจะบ่งบอกทันทีว่านี่คือไทยแลนด์ ก่อนจะมาเป็นหัวโขนเนี่ยสะสวยสวยงามอย่างนี้เนี่ยเห็นว่าทำด้วยกระดาษทำอย่างไรทีแรกจะต้องมีแบบ มีต้นแบบ ของแต่ละแบบก่อนไม่ว่ายักษ์ว่าลิงว่ามนุษย์หรือจะสิงสาราสัตว์อะไรก็แล้วแต่จะต้องมีแบบจึงใช้กระดาษในสมัยโบราณท่านก็ใช้กระดาษสานี่แหละ เอามาปิดเป็นชั้นๆ โดยการเอาแป้งเปียกนั้นมาปิด ปิดแล้วปิดอีกปิดจนกระทั่งให้มันหนาพอสมควรประมาณ 7-8 ชั้น แล้วก็มากรน มากรนมากวด คำว่ากวดเนี่ยก็คือหมายความทำให้เรียบทำให้เข้าที่ ทำให้เข้าร่องเข้ารอยหน้าตาหูตาจมูกปากให้ปรากฏที่ชัดเจนเรียกว่าการกวด ทีนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ย ต้องใช้เวลาในการทำเนี่ยนานพอสมควรกว่ากระดาษจะแห้งกว่าจะผนึกติดกัน แล้วเสร็จแล้วจึงผ่าแบบออกมา ผ่าแบบออกมาแล้วก็มาเย็บให้ติดกัน เย็บติดกันเสร็จแล้วก็จึงมาพอก พอกในที่นี้ก็คือการใช้รักสมุกเนี่ยมาพอก มาเกลี่ย มาแต่งหน้า จะแต่งเป็นหน้าอะไรล่ะ หน้ามนุษย์ พระลักษณ์พระราม หน้าลิงหรือยักษ์ทศกัณฐ์อะไรเงี้ย ก็จะมีรูปแบบอยู่รักสมุกเนี่ยก็เกิดจากยางรักไม่ใช่ต้นดอกรักที่เราแลเห็นทั่วๆไป ต้นรักเนี่ยเป็นต้นใหญ่ มียางเหมือนกับยางพารานี้แหละเขาต้องกรีดออกมา แล้วก็เอามาหุงเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมาเกลอะมากรองเพราะนั้นรักเนี่ยจึงมีบทบาทมีความสำคัญหลายๆอย่างในงานศิลปะ ในอย่างหนึ่งคือหัวโขนล่ะมาทำรักสมุก สำหรับปั้นลายสำหรับตีลายสำหรับเกลี่ยหน้าปั้นหน้าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจึงใช้กระดาษปิดทับอีก เมื่อได้ที่แล้วจึงเอาสีเนี่ยมาทาสีในที่นี้สมัยก่อนก็ใช้ชะแลกผสมกับดินสอพองแล้วก็มาพอกพอกแล้วก็ขัด ขัดจนพื้นเรียบเรียบทีเดียว ทาขัดทาขัดทาขัดอย่างนั้นแหละจนกระทั่งคือถามว่ากี่หนจนกระทั่งเรียบต้องสังเกตเองแล้วจึงจะลงสีจึงจะปิดทองได้พอเสร็จแล้วลงสีปิดทองเสร็จ ก็จึงมาเขียนเส้น บนใบหน้าเท่าที่เห็นนี้แหละเมื่อเสร็จแล้วลงรักปิดทองเสร็จเขียนเส้นเขียนหน้าเสร็จแล้วอะไรแล้วระบายหน้าเสร็จอะไรเสร็จก็ประกอบติดลายปิดทองลงรักปิดทองประดับแววแววก็คือเพชรกระจกประดับติดลงไปยอดชฎาทั้งจรหูเมื่อประกอบสิ่งเหล่านี้เสร็จก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย สุดท้ายนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็จะขอฝากไว้ก็แล้วกัน ไว้สั้นๆตามที่ได้กล่าวมาแล้วว่าโขนเป็นการแสดงในวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ทีนี้รามเกียรติ์เนี้ยมันก็คือวรรณกรรมชิ้นเอกของประเทศ เราควรจะภูมิใจว่า เราเองไม่ใช่คนเขียน แต่ผู้ที่เขียนคือบรรพบุรุษของเรา คือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชท่านทรงนิพนธ์ขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเทิดทูน ปัญญาความสามารถของท่านหนึ่งละ สอง เราควรจะคำนึงถึงตระหนักถึง ความเป็นไทยไทยเราอยู่ได้ไทยเรามีชื่อเสียงไทยเราเนี่ยจะขจรกระจายไป ในนานาประเทศที่เขาจะรู้จักได้ก็เพราะว่า เราเป็นอารยประเทศที่ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครเพราะ มีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงปรีชาสามารถ พาประเทศชาติ รอดพ้นมาได้ตลอดเวลาเราเป็นอนุชนรุ่นหลังเพราะฉะนั้นเราควรจะช่วยกันรักษา ถ้าเราไม่ทำ เราช่วยกันอนุรักษ์ไว้ถ้าเราทำไม่เป็นถ้าเราเล่นไม่ได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่จำเป็น แต่เราเป็นคนไทยนะ ต้องคำนึงตรงนี้ ประเทศไทยเรามีอะไรดีอวดเขา ต้องคำนึงอีก สิ่งเหล่านี้เนี่ยควรจดจำเอาไว้ประเทศไทยจะยืนยงอยู่ได้ ก็เพราะ พวกเราทั้งหลายนี่แหละ ที่ช่วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏได้ ก็พวกเรานี่แหละ ที่จะเป็นซากอารยธรรมให้ชนชาติอื่นเนี่ยเขาได้ยกย่อง
ดีออกจบแล้วค่ะ